อยู่เนาะจ้ะเบิ่งน้ำแข็งขาวจานพานเลยจ้ะน้ำแข็งลง นัดคิดว่าน่าจะมีหิมะอยู่ดอกจ้ะนัดคิดว่า ป๊าดน้ำแข็งเกาะรถ ขาวจานพานเลยจ้ะถนน ก่อนจะได้ไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะ เบิ่งน้ำแข็งเห็นว่าจ้ะมันมืดเนาะจ้ะ น้ำแข็งเกาะรถเบิ่ง เดี๋ยวต้องเอาน้ำ นะคะน้ำอุ่นสาดเลย แต่บ่ต้อง ยังเกาะด้วยจ้ะน้ำแข็งยังเกาะเบิ่ง ถนน ขาวจันพานเลยจ้ะน้ำแข็ง แค่นี้ก็พอ ถนนขาวจันพานเลยจ้ะเบิ่งน้ำแข็งเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่น ค่ะมื้อนี้น่าก็จะให้เบิ่งเนาะค่ะเนี่ย ทาง บ้านนะจ๊ะเนาะทางบ้านที่นัดอยู่เนาะจ้ะเบิ่งน้ำแข็งขาวจานพานเลยจ้ะน้ำแข็งลง นัดคิดว่าน่าจะมีหิมะอยู่ดอกจ้ะนัดคิดว่าตอนแรกนึกว่าแต่จะมีหิมะก่อน คริสต์มาสแต่ว่าบ่มีจ้ะแต่ว่ามื้อนี้แบบ หนาวแห้งจ้ะ นัดก็ค่อยๆขับรถไปจ้ะ เพราะว่าอันตรายจ้ะ เบิ่งขาวจันพานเลยจ้ะ มองถนนมันก็มีรถขับรถผ่านไปผ่านมาก็ละลายแต่ว่าสองข้างทาง มองฟุตบาทนะคะมองฟุตบาทก็ ขาวจันพานเลยจ้ะน้ำแข็งเกาะ หนาวจ้ะมือเย็นเฉียบเลยต้องใส่ถุงมือจ้ะถ้าแม่นเฮาออกข้างนอกจ้ะใส่หมวกใส่ถุงมือ พู้นน่ะ นัดว่าคาดว่าหิมะก็สิตกไวๆนี่ล่ะจ้ะ <laughs> เพราะว่าขาวขนาดนี้แล้ว <laughs> โอ้ พู้นน่ะปั๊ม <laughs> หิมะ เริ่มแล้วจ้ะเริ่มแล้ว อาจจะขับไปช้าๆจ้ะถนนลื่นนะจ๊ะนี่แบบเนี้ย พู้นน่ะ หิมะตก สงสัยยามคืนแน่ๆเลยค่ะหนาวหนาวแห้งจนเป็นน้ำแข็ง หน้านี้น่ะ เวลาเราตื่นไปเฮ็ดงานเนี่ย ต้องตื่นแต่เช้าจ้ะ เพราะว่าเราต้องเคลียร์รถ กระจกรถ <laughs> เพื่อความปลอดภัยจ้ะ เพราะว่าถ้าเราบ่เคลียร์กระจกรถนะ เวลาเราขับรถน่ะ มันบ่ปลอดภัยจ้ะ ป๊าด พู้นน่ะ ขาวจันทร์ผ่านเลยจ้ะ หิมะตกยามคืนแท้ๆจ้ะ พู้น พู้น ถนนทางพู้น ขาวไปเบิดเลยจ้ะเนี่ย ว้า ขับไวบ่ได้จ้ะ ต้องค่อยไป มือ Natta เย็นหมดละ ขนาดอยู่ข้างในนะคะ ทางก็มืดมืดจ้ะ ไฟก็บ่ค่อยมี <laughs> แล้วแต่เป็นบางหม่องจ้ะ บางหม่องไฟก็มี ถ้ากล้องสั่นก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ สวัสดีปีใหม่เนาะค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จ้า รถบ่ค่อยมีจ้ะ เพราะว่าเขาเจ้าล็อกดาวน์ กะส่วนมากก็จะมีแต่รถสำหรับไผที่ออกไปเฮ็ดงานจ้ะ ว้า ป๊าด มันหนาวแฮงแต่มื้อวานพู้นน่ะจ้ะ มื้อวานหนาวสุดยอดเลย ทางหม่องนี้ก็จะมืดๆแหน่จ้ะ ถ้าหม่องใดใกล้ๆฟาร์ม หม่องทุ่งนานี่จะมืด บ่ค่อยมีไฟจ้ะ แล้วก็ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศทางไปเฮ็ดงานจ้ะ หนาวๆแบบนี้ก็รักษาสุขภาพกันแหน่เด้อจ้ะ เป็นไข้หวัดกันหลายช่วงหน้าหนาวเนี่ย ถนนหนทาง น้ำแข็งเกาะบนรถ ต้องค่อยๆขับไป มือ Natta ขนาดนั่งในรถเด้อจ้ะนี่ ขนาดเปิดเครื่องทำความอุ่นแล้วก็ยังแข็งเลยจ้ะ <laughs> เย็นจ้ะมื้อนี้หนาวสุดยอดเลยหนาวแรง ถ้าเป็นยามวันนี่หม้องฟาร์มหม้องทุ่งนานี่ขาวจานผ่านจ้ะ เวลาเราย่างในหญ้าบนหญ้านี่กรอบปานหยังเวลาเราย่างดังกรอบกรอบกรอบ <laughs> หญ้าแข็ง น้ำแข็งลงหญ้ากรอบจ้ะ <laughs> เนี่ยหม้องนี้ก็จะมืด โอ้ยมือเย็นเบิดล่ะ Natta อยากใส่ถุงมืออยู่จ้ะเพราะว่ามันเฮ็ดให้มือเราอุ่นจ้ะบ่เฮ็ดให้มือเราเย็น แต่ว่ามันบ่ถนัดน่ะจ้ะเพราะว่าใส่ถุงมือแล้วขับรถบ่ถนัดอีหลีมันเคืองจ้ะ ทางโค้งหลายจ้ะหม้องนี้ ไฟก็บ่ค่อยมีจ้ะ อาศัยไฟรถ <laughs> พอมาหม้องนี้ เข้ามาหม้องนี้ก็จะเป็นดันโดนัลเนาะค่ะเนาะก็สิมีไฟมีบ้านคนอยู่ เงียบจ้ะล็อกดาวน์6อาทิตย์ค่ะ ทางฟุตพาทก็จะขาวแบบนี้ล่ะค่ะ น้ำแข็งลง เวลาเดินก็จะลื่นจ้ะ ต้องระมัดระวัง ค่อยๆเดิน ค่อยๆขับคือกัน ถนนหนทางบ่ค่อยปลอดภัยช่วงหน้าหนาว โอ้เห็นบ่จ้ะฟุตบาทขาวจันพานอยู่จ้ะเบิ่งเขาเจ้าย่างบนถนนเด้อจ้ะนี่เขาเจ้าบ่ได้ย่างบนฟุตบาทเพราะว่ามันลื่นเขาเจ้าไปเฮ็ดงาน เบิ่งกวาง งามอยู่จ้ะ เจ้าติดไฟคริสต์มาส โอเคค่ะ Natta ก็พาชมบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ ยามเช้าไปเฮ็ดงานค่ะ น้ำแข็งลงมื้อนี้ จั่งใดก็รักษาสุขภาพกันแหน่เด้อค่ะ ใส่ผ้าปิดจมูก ล้างมือบ่อยๆ จ้ะ แล้วก็ทำตัวให้อบอุ่นเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวเนาะค่ะ ต้องรักษาสุขภาพเป็นพิเศษ ฝากเป็นกำลังใจ Natta เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดคลิปต่อๆ ไป สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ